โทรหาแน่เด้อจำเบอร์โทรน้องได้บ่ น้องอยากเฝ้ารออ้ายโทรหา เวลาเลิกงาน มีเรื่องเว้านำ
ถามว่าชีวิตจริงมีคนให้โทรหาหรือรอรับสายคนรู้ใจเหมือนในเพลงโทรหาแหน่เด้อหรือเปล่า ลูกทุ่งสาวเสียงหวานค่ะต่าย อรทัยขอตอบแบบตรงไปตรงมาว่าไม่ได้ปิดแต่ก็ยังไม่เปิดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ขอโฟกัสที่ตัวเองและการทำงานเป็นหลักค่ะ ซึ่งก็มีความสุขดีอยู่แล้วค่ะ เพิ่งฉลองวันเกิดครบรอบ 45 ปีไปหมาดๆไม่ได้ขอพรอะไรเป็นพิเศษ ขอแค่สุขภาพแข็งแรง เพราะว่ายังไม่คิดจะเกษียณจากงานร้องเพลงค่ะ โดยเฉพาะโปรเจกต์ใหญ่จะมาในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เตรียมลัดฟ้าไปร่วมคอนเสิร์ต ไปทัวร์ค่ะถึงกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส จับมือกับร็อกอีสานนะคะ พีสะเดิดค่ะ พาบทเพลงอีสานไปกอดหัวใจแรงงานไทยไกลบ้าน ก็เลยยังไม่มีเวลาว่างพอให้ความรักเข้ามาเคาะประตูหัวใจค่ะ
ครั้งนี้นะคะถือว่าเป็น
โอ๊ยทุกปีเลย เอาเป็นว่าดูแลหัวใจตัวเองก็มีความสุขดี เอาจริงๆนะคะตอนนี้คือก็มีความสุขมากมีความสุขดีแล้วก็ balance ดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวดูแลธุรกิจแล้วเราก็ยังคงมีความสุขที่อยากจะออกไปร้องเพลงเป็นคนดีแน่นอนทุกคนอยากได้คนดีแน่นอนแต่ว่าเป็นคนที่เข้าใจเราในทุกเรื่องดีกว่าถ้าเป็นคนที่เราสามารถที่จะเล่าทุกเรื่องได้อยู่ด้วยแล้วมีความสุข หรือว่าสามารถที่จะทิ้งตัวไม่ต้องมานั่งกังวลอะไรคิดว่าน่าจะเป็นคนนั้น ค่ะ
ตอนนี้คือสถานะคือโสดสนิท
โสดสนิทไปก่อนค่ะ <laughs>
สิ่งที่ตกผลึกได้อีกอย่างนะคะ เมื่อตัวเลขอายุเพิ่มขึ้น คือการมองชีวิตอย่างเข้าใจค่ะ และไม่ไล่ตามสิ่งที่อยู่ไกลเกินตัว เทียบกับแต่ก่อนตอนที่เริ่มมีชื่อเสียง ตอนนั้นทุกอย่างมากับความเหนื่อยล้า เพราะว่า balance ชีวิตไม่เป็นค่ะ แต่วันนี้มองอาชีพศิลปินอย่างเข้าใจนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมาแล้วก็ต้องไป พอมีความสุขงานก็ออกมามีคุณภาพค่ะ ก็เป็นมุมมองของต่าย อรทัยนะคะ